จังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และปลูกต้นไม้ ถวายเป็นพระกุศล เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 ครับ เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ที่วัดหนองผือ ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และปลูกต้นไม้ ถวายเป็นพระกุศล เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 โดยมีพระปัญญาวิสุทธิโมลี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดพระนางจามเทวี พร้อมด้วยข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ พลเรือน จิตอาสา และพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธี จังหวัดลพบุรีร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีธรรมยุต จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และปลูกต้นไม้ ถวายเป็นพระกุศล เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 เพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระกุศล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระนามเดิม อัมพรประสัทธพงศ์ ฉายา อัมมพโร เป็นสมเด็จพระสังฆราชไทยพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยทรงเริ่มดำรงตำแหน่งในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 และทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต แม่กองงานพระธรรมทูต ประสูติเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2470 ตรงกับแรม 12 ค่ำเดือน 7 ปีเถาะ ณ ตำบลบางป่า อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันทรงเจริญพระชนมายุ 8 รอบ 96 พรรษา ซึ่งในการนี้ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียน เครื่องนมัสการพระรัตนตรัย เปิดกรวยถวายสักการะหน้าพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายสักการะประธานสงฆ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เป็นเวลา 97 วินาที จากนั้นกราบพระรัตนตรัย กราบสักการะหน้าพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และกราบประธานสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธี หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน จิตอาสา และพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกันปลูกต้นไม้มงคล 10 ชนิด ประกอบไปด้วย ต้นสัก ต้นพยุง ต้นกันเกรา ต้นมะค่า ต้นประดู่ป่า ต้นยางนา ต้นชิงชัน ต้นกฤษณา ต้นไม้แดง และต้นพิกุล จำนวน 97 ต้นครับ